อยากจะลืมใครสักคน เมื่อหยาดฝนพลังพรมผิวมา สายน้ำที่ร่วงหล่น ปนเคล้าหยาดน้ำตา กลับไปคิดถึงครา แรกที่เราพบกัน มรสุมที่หาดสีทอง นำเราสองให้ปองรักกัน ฟ้าคำรามเธอกลัว ตัวของเราหนาวสั่น สื่อดวงตาสัมพันธ์ อบอุ่นพลันสองเรา ความรักเราเคยสดชื่น แล้วยายแปรเป็นอื่น เหลือแต่ความคืนคมและทม เมื่อลมพายุหอบฝน มา เธอไม่ยอม บอกเหตุผลใดๆ ปล่อยฉันไว้กลางฝน มาบัดนี้ยามฟ้าสีมน ราวกับดลให้ตรอมหรือไทย รู้เป็นเพียงอากาศ แต่ไม่อาจห้ามใจ อยากมีเธอชิดใกล้ แต่เธอคงไม่คืน